กิจกรรม รูปถ่ายราวภาพวาด กิจกรรมถ่ายรูปมีเงื่อนไขนิดหน่อย ช่วยคุณอาซากิริหาแรงบันดาลใจในการวาดภาพ แลกรับ 420 Primogems ทำยังไงมาดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันเช่นเคยครับผมสำหรับกิจกรรมนี่เลยรูปถ่ายราวภาพวาดนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้เพื่อนๆจะต้องมีแรงประจนภัยอยู่ที่ 30 ขึ้นไป แล้วก็สำเร็จ quest แผนหลบหนีออกจากลิโต แล้วก็ quest โลกบันทึกภาพถ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือมีกล้องถ่ายรูปแล้วนั่นเองครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมกิจกรรมกัน ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมไปเติมกับร้านนี้นะ RICHMAN SHOP ครับผม ร้านเติมเงินที่สะดวกสบายไม่เหมือนใครสามารถเติมผ่าน UID ได้ ไม่ต้องให้ ID Password เลย ลิงก์อยู่ทางด้านล่างคลิปอย่าลืมไปเติมกันนะครับ กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับ ในตอนเริ่มต้นนะก็กดไปยัง quest ได้เลย ดูเหมือนอินาซุมะเนี่ยจะมีคนหนึ่งนะครับที่เขาชื่อว่าอาซากิรินะกำลังกลุ้มใจเรื่องบางอย่างอยู่ครับ quest เนี่ยก็จะนำพาเรามาเจอกับคุณอาซากิริที่ยืนอยู่หน้าแท่นวาดรูปนะ เขากำลังหาแรงบันดาลใจในการวาดรูปครับ เขาก็ดูผวานิดนึง อุ๊ย คนโมริโกะจะมาตามเรื่องต้นฉบับการวาดรูปหรอ ยังไม่เสร็จเลย ตอนนี้ไม่มีแรงบันดาลใจในการวาดรูปเลย แล้วฉันเนี่ยก็ป่วยด้วยไอ แขกๆอย่างเงี้ยครับผม เราก็เลยคิดว่าอยากจะช่วยเขามากๆเลยครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเจอนักผจญภัยที่มีกล้องถ่ายรูปเนี่ยก็คงจะดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีกล้องถ่ายรูปเนี่ยจะช่วยไปถ่ายรูปยังสถานที่ต่างๆ เอามาสร้างเป็นแรงบันดาลใจในการวาดภาพของเขาครับผม เราแน่นอนครับก็กดบอกว่าให้เราจัดการเองไปลุยกัน เสร็จแล้วนะครับก็จะนำเพื่อนๆเนี่ยเข้าสู่หน้ากิจกรรมอีกหนึ่งครั้งนะครับ กดดูรูปถ่ายอัลบั้มของเขา แล้วตอนนี้ก็จะมีการปลดล็อกมา 2 รูปถ่ายนะครับผม ซึ่งระยะเวลาของกิจกรรมนี้นะครับจะค่อยๆปลดไปเรื่อยๆปลดไปเรื่อยๆนะครับผมปลดไปเรื่อยๆ 7 วันด้วยกัน มีระยะเวลาทั้งหมด 7 วันด้วยกันนะครับ แต่ในวันแรกนะครับก็มีปลดมา 2 สถานที่ครับผม สถานที่ที่ 1 ให้เรากดดูสถานที่ที่ถ่ายรูปเลย ก็จะขึ้นว่ามอนสเตดขึ้นมาอีกหนึ่งที่นะครับก็คือนี่เลย ตัวของต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะครับผม เงื่อนไขในการถ่ายรูปเนี่ยรอบนี้มีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยครับ เพราะว่าเขาก็จะบอกว่าอย่างเช่นมีการถ่ายที่มหาวิหารแห่งฟาโวเนียส มุมกล้องต้องครอบคลุม 3 จุดภาพถ่าย ตัวละครต้องหันหน้าเข้าหากล้อง จับภาพในตอนที่ตัวละครใช้ skill ธาตุของธาตุลม แบบนี้เป็นต้นครับ เราก็พุ่งตัวมามอนสเตดกันเลยครับผม เสร็จแล้วนะครับ เวลาเราเดินมาถึงเนี่ยก็จะมีจุดภาพถ่ายอยู่นะ แล้วเขาบอกว่าให้ใช้ตัวละครธาตุลมด้วย ซึ่งให้เพื่อนๆเนี่ยเอากล้องถ่ายรูปนะครับ มาไว้ใน gadget ด้วยนะ นี่เลยกดเปลี่ยนกล้องถ่ายรูปเอาไว้นะครับ เตรียมตัวถ่ายรูป เขาก็จะขึ้นนะว่าจุดภาพถ่ายทั้ง 3 นี่คือ 3 จุดนี้นะครับ แล้วก็ต้องให้ตัวละครมองกล้องด้วย 3 จุดมองกล้องใช้ skill ธาตุกดถ่าย เรียบร้อยครับผม ก็คือขอให้เขาหันหน้ามาที่กล้องแล้วเรากดใช้ skill ธาตุก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จจุดที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็กดรับรางวัลได้เลย ง่ายมากๆเลยทุกคนเห็นไหม ส่วนภาพที่2นะครับเขาบอกว่าให้เป็นหน้าต้นไม้ต้นหนึ่ง มุมกล้องครบ 2 จุดถ่ายภาพ ตัวละครต้องอยู่ในกองอัศวินแห่งฟาโวเนียส ช่วงเวลา 8 โมงถึงเที่ยงวันนะครับผมไปถ่ายรูปกันครับ ซึ่งตัวละครที่อยู่ในกองอัศวินแห่งฟาโวเนียสนะ ก็มีหลายตัวละครเลยนะครับ เอาแบบง่ายสุดและทุกคนมีแน่นอนก็คือเจ้าเอมเบอร์นั่นเองครับผม พอมาที่จุดถ่ายรูปนะครับ กดเตรียมตัวถ่ายรูป นี่คือ 2 จุดที่เขาต้องการ โอเค หันไปครับ 2 จุดที่ต้องการ ตัวละครต้องอยู่ในกองอัศวินฟาโวเนียส เวลาถูกต้องกดถ่ายปึ๊บ เรียบร้อยครับ รูปที่ 2 กดรับรางวัลครับผม เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับสำหรับกิจกรรมวันแรก 60 เพชรนะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมสำหรับกิจกรรมนี้ครับ มาสรุปกิจกรรมนี้กันสักหน่อยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับจะแบ่งออกมาเป็น 7 วันด้วยกันให้เราไปถ่ายรูปครับ เพื่อนๆสามารถดองได้เลยนะ 7 วันค่อยทำทีเดียวก็ได้ครับปลดทีละ 2 ภาพ 2 ภาพ 2 ภาพ วันละ 60 เพชร 60 เพชร ทั้งหมด 7 วันครับผมก็จะรวมมาทั้งหมด 420 Primogem ไปถ่ายรูปตามเงื่อนไขของเขาไปเรื่อยๆเลยครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรม รูปถ่ายราวภาพวาดครับ สั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความแบบนี้เลยครับทุกคน ก่อนจากการขอขอบคุณ 10,000 ก่อนจากการขอขอบคุณ 57,617 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมสึสึแล้วก็น้องเอมเบอร์ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.